สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ ทายนิสัยจากนิ้วเท้าความยาวของนิ้วเท้าบอกได้ว่าคุณเป็นคนแบบไหน ทายนิสัยแม่นๆจากลักษณะของนิ้วเท้าความยาวของนิ้วเท้า แต่ละนิ้วสามารถบ่งบอกได้ว่าคุณเป็นคนอย่างไร นิ้วเท้าอวัยวะที่ใครหลายคนมักไม่ค่อยให้ความสนใจมากเท่าไหร่นัก แต่หารู้ไม่ว่านิ้วเท้าสามารถบอกโหงเฮง และสามารถบ่งบอกตัวตน และลักษณะนิสัยของคนคนนั้นได้ ซึ่งนิ้วเท้าของแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์ และมีลักษณะที่แตกต่างกันไปทั้งความยาว และความสั้น โดยขั้นส่วนใหญ่จะมีนิ้วเท้าที่เรียงลำดับความสูงจากนิ้วโป้งไปถึงนิ้วก้อยแต่บางคนก็มีนิ้วเท้าในรูปแบบอื่น ซึ่งความยาวของนิ้วเท้าแต่ละนิ้วนั่นเองที่จะเป็นตัว บอกนิสัยอันแท้จริงของคุณได้ วันนี้ดวงดีพาโชค เลยได้นำลักษณะนิ้วเท้า แต่ละแบบมาให้คุณได้เช็คกันแล้ว ลองมาสังเกตนิ้วเท้าของคุณดูสิว่า จะตรงกับลักษณะนิสัยที่เราเอามาฝากกันหรือเปล่า 1. นิ้วหัวแม่เท้ายาวที่สุด ถ้าคุณมีนิ้วหัวแม่เท้ายาวกว่านิ้วอื่นๆ แสดงว่าคุณเป็นคนฉลาดมีความคิดสร้างสรรค์ เมื่อมีปัญหาคุณสามารถแก้ไขปัญหา และอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างชาญฉลาด อีกทั้งยังเป็นคนที่สามารถมองมุมกลับปรับมุมมองกับเรื่องต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย หรือพูดง่ายๆ ก็คือเป็นคนมองโลกในหลายๆ มุมนั่นเอง 2. นิ้วหัวแม่เท้าเล็กสั้น หากคุณมีหัวแม่เท้าที่ค่อนข้างสั้น และเล็กแสดงว่าคุณเป็นคนที่สามารถทำอะไรหลายๆ อย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังเป็นคนที่เข้ากับคนอื่น โดยคุณจะใช้ความร่าเริง และความอัธยาศัยดีของคุณมาช่วยในการโน้มน้าว ให้ผู้อื่นคล้อยตามความคิดของคุณได้อย่างง่ายๆ 3. นิ้วชี้ยาวกว่านิ้วอื่น ถ้านิ้วเท้าของคุณมีนิ้วชี้ยาวกว่านิ้วอื่นๆ แสดงว่าคุณเป็นคนกระตือรือร้น มีความเป็นผู้นำสูงจนบางครั้งก็แอบเจ้ากี้เจ้าการมากเกินไปแต่เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์หัวไวชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สามารถแก้ไขปัญหา และรับแรงกดดันต่างๆ ได้เป็นอย่างดี 4. นิ้วกลางยาวเท่ากับนิ้วชี้ หากคุณเป็นคนที่มีนิ้วกลางยาวเรียวนั่นแสดงว่าคุณเป็นคนที่กระฉับกระเฉง มีความกระตือรือร้น มีไหวพริบ และสติปัญญา โดยเฉพาะในการทำงานคุณเป็นคนที่มีความตั้งใจ และมีความพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งเป้าไว้จนสำเร็จ และหากนิ้วกลางมีความยาวเท่ากับนิ้วชี้ และนิ้วโป้งด้วยแล้ว จะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนอัธยาศัยดีชอบเข้าสังคมและเข้ากับคนอื่นได้ง่าย 5. นิ้วเท้าแบน สำหรับคนที่มีนิ้วเท้าแบนหรือนิ้วเท้าบานมีระยะห่างระหว่างนิ้วค่อนข้างกว้างนั้น เป็นคนที่ขยันทำงานไม่ชอบอยู่นิ่งชอบหาอะไรทำอยู่เสมอๆ เป็นคนกระตือรือร้น สามารถทำอะไรหลายๆ อย่างได้พร้อมกัน หรือพูดอีกอย่างว่าเป็นคนไฮเปอร์นั่นเอง 6. นิ้วเท้าเรียงไล่ระดับลงมา หากคุณมีลักษณะนิ้วเท้าเป็นแบบนี้บ่งบอกว่า คุณเป็นคนรอบคอบมีเหตุผลมีระเบียบแบบแผนใส่ใจในรายละเอียด และเป็นคนมีความตั้งใจพยายามทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จทั้งยังเป็นคนซื่อสัตย์ และยึดมั่นในความถูกต้องมากอีกด้วย แต่ลึกๆแล้ว เป็นคนใจร้อนขี้หงุดหงิดง่าย และมีโลกส่วนตัวสูง 7. นิ้วเท้ายาวเท่ากัน หากนิ้วเท้าของคุณยาวเท่ากันหมดทุกนิ้ว แสดงว่าคุณเป็นคนมีเหตุผลรอบคอบ และมีสติปัญญาในการตัดสินใจ หรือแก้ไขปัญหาต่างๆ อีกทั้งยังเป็นที่พึ่งพาของเพื่อนฝูงเป็นที่ไว้ใจได้ เพราะเป็นคนซื่อสัตย์และรักษาคำพูด 8. นิ้วก้อยเล็กและสั้นกว่าปกติ ลองสังเกตดูว่านิ้วก้อยเท้าของคุณมีขนาดเล็กสั้นกว่าปกติ หรือเปล่าถ้าใช่แสดงว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างหัวแข็งมีแนวทางเป็นของตัวเอง และมักทำตามใจตัวเองอยู่เสมอ เพราะคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นคนกล้าคิดกล้าทำ และกล้าที่จะแตกต่างจากคนอื่นมีความเป็นตัวของตัวเองสูง 9. นิ้วก้อยแยกห่างจากนิ้วนางได้ ลองกางนิ้วเท้าแล้วสังเกตดูว่านิ้วก้อยของคุณสามารถแยกห่างจากนิ้วนางได้หรือไม่ ถ้าทำได้แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีนิสัยเด็ดเดี่ยวกล้า ได้กล้าเสียคิดอยากทำอะไร ก็จะลงมือทำเลยเป็นคนที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงชอบความท้าทายรักการผจญภัย ไม่ชอบทำอะไรซ้ำซากจำเจ เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากได้ทายนิสัยจากการดูลักษณะของนิ้วเท้ากันไปแล้ว มีข้อไหนตรงกับตัวคุณบ้างหรือเปล่าเอ่ย แต่การทำนายแบบนี้ อาจยังฟันธงนิสัยคน ได้ไม่100%เสียทีเดียว ซึ่งนั่นก็ต้องขึ้นอยู่กับลักษณะนิสัยใจคอของแต่ละคนอีกทีค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ